สวัสดีพี่น้องทุกหม่องทุกบ่อนครับ ทั้งอยู่ในประเทศและต่างประเทศ มื้อนี้เฮ็ดคลิปพี่น้อง ถ้าเวียดหันไปลาวครับ เมื่อก่อนนี่เวียดก็ซื้อนำลาวเด้พี่น้อง พอดีลาวเกิดปัญหานะครับ งัวเพิ่นมีปัญหานะครับ ส่งออกบ่ได้ครับ ตามที่ทราบ ที่เป็นข่าวกันนะครับ ก็เลยหันมาไทย ก็ซื้อทุกรอยเลยพี่น้อง เวียดเนี่ยซื้อทุกรอย แล้วก็ซื้อเพิ่มขึ้นซ้ำ เพิ่มขึ้นทุกนัด นี่เวียด นี่เดี๋ยวนี้งัวงาม งัวงามก็เพิ่นก็ซื้อคือกันครับ เห็นได้ว่าหนาๆ อ้วนๆ ครับ นี่ตามหัวข้อ ถ้าเวียดหันไปลาว นี่เมื่อก่อนนี่งัวนี่เวียดบ่ได้ซื้อเด้พี่น้อง เมื่อก่อนนี่เวียดบ่ได้ซื้อเด้ ซื้อแต่ควายครับ ควายนี่ซื้อหลาย ซื้อเยอะ แต่งัวนี่เพิ่นบ่ได้ซื้อนะครับ นี่กำลังมาซื้อช่วงนี้ล่ะ ช่วงลาวมีปัญหานี่ล่ะ เพิ่นมาซื้องัวอยู่ไทยครับ พี่น้องไทยมีงัวเยอะครับ งัวหลายครับ 9,660,000 ตัวครับ ดีมานด์ซัพพลายเลยพี่น้อง ความต้องการของผู้ซื้อนี่น้อยครับ สินค้าหลาย ความต้องการน้อยครับ เว้าภาษาบ้านๆ เฮา ราคามันก็เลยถูก ถอยลงพี่น้อง เฮาต้องส่งออกนะครับ ต้องส่งออก ต้องหาช่องทางส่งออก ระบายงัวออกครับ คันเฮาส่งออกได้ มันก็เลี้ยงได้ครับ เดี๋ยวสิพาเบิ่งพี่น้องตามหัวข้อคลิป ถ้าเกิดเวียดบ่ได้ซื้อนี่ เฮาก็สิซื้อขายกันเองครับ มีรอยใดบ้าง นี่ก็สิมี เนี่ย นายห้างจากเพชรบุรีนะครับ ซื้อวัวผู้ 20,000 กว่า หมื่นกว่าหมู่นี้ครับ แล้วก็มีซื้องัวหมันนะพี่น้อง งัวหมัน งัวเนื้อก็ซื้อกันครับ ซื้อไปขุน ขุนเข้าเขียง ขุนเข้าฟาร์มครับ งัวเนื้อ งัวหมันเพิ่นก็ซื้อนะครับ ก็สิประมาณนี้ แต่ก็ยังบ่ลดลงอยู่ดีพี่น้อง นี่ครับ นายห้างนี่ของนายห้าง วันนี้มาเบิ่งรายย่อย ถ้าเฮาบ่ส่งออก เฮาก็สิขายแต่รอยนี้ครับ บัดนี้ นี่ สิมีซื้อขายแต่รอยนี่คือ เนี่ย 12,000 นี่ครับ ฟาร์มซื้อรอยนี่พี่น้อง เนี่ย พวกฟาร์มซื้อไปขุน นี่ ขุนขายให้เขียง เขามีขุนขายให้เขียงน้อยเขียงใหญ่นะครับ เขามีหม่องส่ง เขาก็สิขุน ซื้อรอยนี้ไปขุนครับ รอยนี้ก็สิเป็นฟาร์มซื้อ เพราะเขียงยังบ่ซื้อ เพราะเขียงต้องซื้ออ้วนกว่านี้ครับ ตัวนี้เป็นฟาร์มซื้อเอาไปขุนก่อน ขุนเพื่อทำกำไรก่อน ตัวละ 12,000 นะครับ รอยนี่ฟาร์มซื้อ แต่ที่มีแต่ไทยซื้อขายกันเองครับ ปีหนึ่งก็ลดลงบ่หลายดอกพี่น้อง ลดลงบ่หลาย 12,000 บาทเนี่ย มาเบิ่งรอยต่อไปครับ ไทยสิซื้อก็คือรอยนี่ เป็นนี่ ไทบ้านครับ ไทกี้ ไทขี้แก่นนี่ครับ นี่อ้วนๆ ครับ ตัวนี้เป็นเขียง เนี่ย เขียงก็สิซื้อรอยนี่พี่น้อง เฮาก็สิซื้อขายกันเอง ถ้าบ่มีเวียดเข้ามานะครับ เฮาก็ซื้อขายกันเอง เขียงให้ซื้อรอยนี่ครับ เขียงขนาดเล็ก ให้เชือดประมาณหนึ่งตัวนะครับ เขียงในหมู่บ้านในตำบลก็ประมาณตัวหนึ่งครับ ถ้าเขียงใหญ่ก็จั่งสองตัวสามตัวไปพี่น้อง ตัวนี้เขียงขนาดเล็กก็ซื้อรอยนี่ล่ะ ไทยเฮาก็สิซื้อขายกันเองครับ บ่ได้ส่งออก <coughs> ขออภัยครับ เนี่ย ซื้อขายกันเองก็บ่ได้ส่งออกครับ งัวก็บ่ได้ลดดอกพี่น้อง บ่ได้ลด ลดบ่หลาย เพราะงัวเฮาเยอะ บางทีก็ออกแม่แพร่ลูกออกมาอีก เขียงขนาดเล็กไทกี้ ตัวนี้ 10,000 เดียวครับ 10,000 เดียว <laughs> นิสัยบ่ดีตัวนี้ นี่ ไทบ้าน ไทบ้าน ไทกี้ครับ เนื้อหลาย นี่ รสชาติดี เนื้อดี เนื้อแน่นครับ เนื้อบ่แหลว มาเบิ่ง นี่ ตัวนี้เป็นฟาร์มขนาดกลางถึงขนาดใหญ่นะครับ เชือดประมาณสามตัวนะครับ สามสี่ตัว ห้าตัวครับ แล้วแต่ขนาด แล้วแต่ลูกค้าเพิ่นครับ ไทยเฮาก็ซื้อแต่รอยนี้บัดนี้ ซื้อแต่งัว ตัวนี้เป็นงัวขุนพี่น้อง ซื้อแต่งัวแบบนี้แหละบัดนี้ งัวไทยบ้านแล้วก็มาไทยกลาง อ้วนๆ ครับ ก็มีแต่เขียงซื้อพี่น้อง เฮาก็สรุปง่ายๆ คือซื้อขายกันเองครับ ในประเทศ งัวบ่ลดลง ส่วนราคาก็บ่ โอกาสที่ขยับก็น้อยครับ น้อย น้อย น้อยมาก เพราะว่ามันซื้อขายน้อยนะครับ ซื้อขายน้อย ราคาโอกาสขยับก็น้อย อ้าว ทีนี้รอยเลี้ยง มาพูดถึงรอยเลี้ยง รอยเลี้ยงอีซื้อนี่แหละครับ หมื่นกว่า เพราะว่าเวลาขายมันก็สิขายง่ายแน่นะครับ ค่าบ่สูงแฮง เพราะมันบ่มีการซื้อขายนะครับนะ ส่วนแม่ลูก 20,000 ขึ้นบ่ต้องไปพูดถึงนะพี่น้อง สองสามนี่เงียบ งัวสาวสองกว่านี่ก็เงียบนะครับ รอยเลี้ยงเฮาก็ซื้อส่ำนี้บัดนี้พี่น้อง ซื้อขายกันเองในประเทศ ถ้าบ่มีการส่งออก คือนี่ล่ะ หมื่นกว่า เพิ่นก็เลือกตัวสีแดงๆ แหน่ เครื่องดำ พี่น้อง เดี๋ยวสรุปให้ ถ้ามันเกิดราคามันบ่ขยับบ่ดีขึ้นนะครับ เลี้ยงงัวก็ต้องหันไปทำแนวอื่นครับ ที่มันมีราคาดีกว่า ยกตัวอย่าง ถ้าเกิดบักนาวมันถูกจั่งซี้ครับ เฮาก็ต้องหันไปปลูกผักชีแหละ เฮาก็สิปลูกแต่บักนาว มันก็ต่อไปก็บ่ได้ครับ ต้องหันไปทำแนวอื่นครับ ให้เป็นงัวมันถูก ในคอมเมนต์เพิ่นว่า ก็ต้องไปเลี้ยงปลานิลครับ ปลานิลแพงกว่านะ นี่ก็ในคอมเมนต์นะครับเนาะ บางคนก็ว่าไปเลี้ยงไก่ เลี้ยงไก่ยัง 80 90 100 หนึ่ง ยังราคาสูงกว่า แต่ก็มีคนส่วนมากอยู่เด้ครับ ยัง จั่งใดก็เลี้ยงงัวคือเก่าเพิ่นว่า จั่งใดเพิ่นก็เลี้ยงงัวคือเก่า นี่ก็บทสรุปพี่น้อง ถ้ามันไปบ่ได้อีหลี เฮาก็ต้องหันไปเฮ็ดแนวอื่นแหละครับ เพราะว่าเฮาต้องมีรายจ่าย ต้องใช้จ่ายทุกมื้อนะครับ หรือว่าอาจจะเลี้ยงงัวคือเก่า แต่แฮ่งไปหาเสริมแนวอื่นนี่ก็ได้คือกันครับ ได้เบิด ให้มีรายได้หลายๆ ช่องทางครับ พี่น้อง คลิปนี้ก็มาพูดคุยครับ พูดคุย ถ้าเกิดเวียดหันไปลาวนี่ก็ เฮาก็ซื้อขายกันจั่งซี้แหละพี่น้อง ซื้อขายกันแบบที่ผมกล่าวมาข้างต้นนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ สวัสดีครับ